จากหลาย ๆ ที่ที่ไม่เคยเจอแบบว่าน้ำมันสูงขนาดนี้
โอ้แล้วมีเฮอริเคนด้วยนะวันก่อน
ใช่ ก็น่าตกใจนะคะ
อืม
เอาว่าเกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางตอนเหนือของอิตาลี
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย เกิดเหตุการณ์นะคะ คือฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักเลย แล้วก็สภาพอากาศโดยรวมนะคะ ของอิตาลีตอนนี้ก็เลวร้ายมากๆในหลาย ๆ พื้นที่ โดยเฉพาะในแคว้นเอมิเลีย โรมัญญา ที่อยู่ทางเหนือของอิตาลีเนี่ยค่ะ น้ำท่วมดินถล่มหลายเมืองเลยนะคะ อาทิเช่น ลิกูเรีย ทัสคานี แล้วก็ซิซิลี บ้านเรือนของประชาชนแล้วก็ถนนหลายสายนะคะ จมอยู่ใต้น้ำค่ะ
ค่ะ
รถยนต์จำนวนมากก็ถูกกระแสน้ำที่ไหลแรงเชี่ยวกรากเนี่ยนะคะซัดพาไปด้วย ขณะที่มีรายงานตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่พบแล้วตอนนี้
อื ม
1รายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบก็คือเป็นชายนะคะวัย 20 ปี
ค่ะ
ในพื้นที่เมืองปิโนโร ใกล้ๆกับเมืองโบโลญญานะคะ ที่ ชายคนนี้ก็สูญหายไปเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา หลังจากที่เขาถูกพัดออกไปพร้อมกับรถยนต์ของเขาอะค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็มาเจอว่าเสียชีวิต
โอ้
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมีการเร่งออกค้นหาประชาชนนะคะ ที่มีการแจ้งกับทางการว่าสูญหาย แล้วก็ติดค้างตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เมืองโบโลญญา
อืม
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าวิกฤตมากๆเนื่องจากว่าน้ำท่วมหนักเลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าน้ำปริมาณมหาศาลไหลผ่านรอบแยกในเขื่อนกั้นน้ำนอกเมืองปีอาโน
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องรีบเคลียร์ต้นไม้ที่ล้มลงกีดขวางถนนในเมืองค่ะ ไม่งั้นเนี่ยก็เกรงว่าหนึ่งเลยคือการสัญจรไปมาไม่ได้ การช่วยเหลือเข้าถึงได้ยากและ3ก็คือกระแสน้ำถ้าพัดมาอาจจะพาพวกต้นไม้เหล่านี้ไปทำความเสียหายเพิ่มเติมอีก
ค่ะ อืม ใช่ไหม
นะคะ